มาครับทุกคนกับหมึกย่างเนยถั่วครับ
มาลองทำเมนูสุดแย่จากโซมะในตอนแรกพร้อมอัปเกรดปรับรสชาติใหม่ไปด้วยกันครับ Let's get it หมึกย่างเนยถั่วเป็นเมนูที่เพื่อนๆขอมาเรื่อยๆ แต่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจทำนะ เพราะตอนที่ลองทำดูมันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็แอบมีความแปลกๆอยู่หน่อย คือมันเกือบกินง่ายละ แต่เหมือนรสชาติมันจะมีความขัดๆกันอยู่บ้าง คลิปนี้เราเลยจะมาลองปรับสูตรใหม่ให้เป็นสไตล์ผมดูครับ เริ่มจากล้างหมึกให้สะอาดนวดเขากับสาเกน้ำมันงาโชยุกับผงยำๆนิดหน่อย ก็หมักทิ้งไว้สัก 30 นาที ที่ระหว่างนี้ผมขอ airtime หน่อยว่าช่องของเราติดชิง Thailand Influencer Award ในหมวด Foodie ด้วย ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ทำให้ช่องได้มีวันนี้ ที่ใครอยาก support ผมก็ไปโหวตกันได้เลย มาหมักได้ที่แล้วส่วนตัวผมจะเทลงกระทะร้อนๆ พร้อมน้ำหมักให้ไอ้น้ำช่วยให้หมึกชุ่มชื้น ที่หากน้ำเยอะไปก็เทออกได้นะ ผมก็ทำเหมือนกัน แล้วพอหมึกเขาเริ่มตึงๆ สุกดีก็ถึงเวลาใส่ซอสเนยถั่วสูตรพิเศษลงไปครับ ซอสตัวเนี้ยผมยึดหลักใช้เนยถั่วตามการ์ตูน แต่จะปรุงเพิ่มด้วยมิรินน้ำมันงาโชยุผงชูรสกับน้ำตาลอีกนิดหน่อย พร้อมปรับความข้นด้วยน้ำเปล่าอีกที เท่านี้เราก็จะได้ซอสผัดหมึกออกมาแล้วครับ พอชิมปั๊บ เฮ้ย รสมันก็คล้ายน้ำจิ้มงาในร้านชาบูหมาล่าเหมือนกันนะ เอามาผัดให้เข้ากันจัดลงจานแล้วราดซอสอีกหน่อยพร้อมตบถั่วโรยหน้าอีกที เพียงเท่านี้หมึกย่างเนยถั่วรูปแบบใหม่ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นแล้วครับ จานเนี้ยผมจะเสิร์ฟแนวอิซากายะนะ แกล้มเลมอนพริกป่นแบบนี้เอาไว้คอยตัดเลี่ยนหน่อย น่าจะไปด้วยกันดีเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ คือเทียบกับที่กินกับเนยถั่วเปล่าๆเขาถือว่าต่างกันพอตัวเลยนะครับ ตัวหมึกพอเอาไปล้างหมักแล้วพวกกลิ่นคาวเขาจะไม่มีเลยนะ บีบเลมอนจิ้มพริกอ่ะ อิซากายะสไตล์เลย โชคดีครับ